วันนี้นักเตะทีมชาติไทยได้ผู้เล่นมาครบทีม 26 คนเรียบร้อยแล้วนะครับ ถือว่าฟูลทีมเป็นวันแรกหลังจากที่เริ่มฝึกซ้อมมาได้ 3-4 วันนะครับ เจ้าแบงค์สุพนัทเหมือนตานะครับ เดินทางจากเบลเยียมมาถึงเมื่อช่วงเช้า แล้วก็เข้าแคมป์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เย็นนี้คาดว่าน่าจะลงฝึกซ้อมกับทีม ก็จะทำให้ทีมได้ซ้อมแบบฟูลทีมจริงๆ ก็คือ 2 วันนะครับ ก็คือวันนี้วันอังคาร พรุ่งนี้วันพุธ แล้วก็วันพฤหัสบดีก็จะเจอจีนนะครับ แต่ว่าไฮไลท์เนี่ยนะครับวันพรุ่งนี้เนี่ยเราต้องมาลุ้นกันก่อนว่าจากทั้งหมด 26 คนเนี่ยจะต้องมีการส่งชื่อ 23 คนสุดท้ายในการประชุมผู้จัดการทีมตามระเบียบการแข่งขันนะครับ ก็ต้องดูว่าจะมีการตัดใครออกไปบ้างนะครับ ผมเนี่ยมาไล่เรียงดูนะครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยตำแหน่งที่มันน่าจะต้องมีการตัดเท่าที่มองเนี่ยผมว่าแบ็คขวาเนี่ยน่าจะหลุดไปแล้ว1คนนะครับ คือผู้รักษาประตูเนี่ยเรียกมา 3 คนตามสูตรมาโน่แล้วผมว่าไม่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ3คนสำหรับ 2 เกมมาโน่มักจะใช้อย่างนี้ตลอดอยู่แล้วนะครับก็คิดว่าผู้รักษาประตู 3 คนเหมือนเดิมนะครับทีนี้มาไล่เรียงเนี่ยในตำแหน่งเซนเตอร์เนี่ยก็ถือว่ามีเยอะอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าแบ็คขวาเนี่ยมันเห็นชัดๆอยู่มีอยู่3คนด้วยกันก็คือนิติพงษ์เสลานนท์ทิสตองโดนะครับและอีกคนหนึ่งก็เป็นสุพนันท์บุรีรัตน์เพราะฉะนั้น3คนเนี่ยผมว่ามันจะต้องหายไป1คนนะครับแบ็คขวาไม่คงไม่น่ามีถึงขั้น3คนก็คงจะเอาแค่2คนพอนะครับส่วนตำแหน่งอื่นๆแบ็คซ้ายเนี่ยธีราทรบุญมาทันก็เป็นตัวหลักนะครับถ้าจะเอาเควินดีโรมลำมันก็มี2คนชัดเจนอยู่แล้วเซนเตอร์แบ็กนะครับเซนเตอร์แบ็กพรรษาเหมวิบูลย์นะครับเฉลิมศักดิ์อักขีมาริเอลทอมสุพรรณทองสงเอเลียสดอเลาะกฤษดากาแมนผมว่าตรงเนี้ยอาจจะมีหลุดไปด้วยเหมือนกันนะครับคือถ้ามองว่า6คนมันก็ค่อนข้างเยอะแต่ก็ไม่รู้ว่ามาโน่จะเล่นระบบ back four หรือว่ากองหลัง3คนนะครับซึ่งกฤษดากาแมนเนี่ยเขาเล่นทั้งกลางรับก็ได้เล่นเซนเตอร์ก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยกฤษดากาแมนเนี่ย จะนับเป็นกองหลัง 100% ก็ไม่ได้แต่ว่าคนอื่นเนี่ยอย่างเฉลิมศักดิ์อย่างพรรษาอย่างมานูเอลทอมเนี่ยผมว่าอย่างเฉลิมศักดิ์กับมานูเอลทอมเนี่ยน่าจะมีคนหนึ่งอยู่คนหนึ่งไปนะครับอันนี้คิดเอาเองนะครับ ส่วนพรรษาพวกเอเลียสพวกนี้ผมว่าน่าจะอยู่เพราะว่าเอเลียสเนี่ยฟอร์มกับทีมช่วงไปยุโรปก็ถือว่าดีเพราะฉะนั้นในตำแหน่งเซนเตอร์ถ้าจะต้องลุ้นตรงนี้นะผมว่าไม่เฉลิมศักดิ์ก็ทางด้านของมานูเอลทอมนะครับรวมถึงสุพรรณด้วยอ่ะอีกคนนึงผมว่า3คนนี้น่าจะต้องมีคนหลุดไปบ้างนะครับส่วนตรงกลางเอาจริงๆมันก็แน่นหมดเลยนะครับสารัชชนาทิพย์พิธิวัฒน์วีระเทพนะครับมีปกเกล้าบดินทร์เอกนิษฐ์สุภโชคนะครับซึ่งก็เป็นตัวลุกได้ด้วยนะครับมีชานรงค์เสริมขึ้นมาก็ตำแหน่งตรงกลางเนี่ยอยู่ที่แท็กติกอีกว่าจะเล่นตำแหน่งไหนแต่ว่าก็ตัดยากนะครับขณะที่กองหน้าเนี่ยธีรศิลป์สุภชัยสุพนัทคือพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาเนี่ยนะครับมีเรื่องของอาการบาดเจ็บแต่ว่าผมเช็คล่าสุดเนี่ยมุ้ยเนี่ยน่าจะเล่นได้นะครับแต่ว่าสภาพมันคงไม่เต็มร้อยและสิ่งที่เป็นกังวลอยู่ก็คือเรื่องของแมตช์ฟิตเพราะฉะนั้นนะครับมุ้ยนะครับน่าจะเป็นการตัดสินใจที่สำคัญของโค้ชว่าจะเอาไว้อย่างไรนะครับคือผมว่ามุ้ยควรจะอยู่จะเล่นทัก20นาที30นาทีมันก็มีประโยชน์กับทีมแต่ว่าทั้งนั้นทั้งนี้ทางสตาฟโค้ชเขาก็ปรึกษากันถ้ามุ้ยไม่ไหวก็ออกไป1คนแบบอัตโนมัติก็ตัดออกอีก2คนแต่ผมเชื่อว่ามุ้ยจะไหวเพราะฉะนั้นข้างหน้าทั้งธีรศิลป์สุภชัยสุพนัทเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเก็บไว้หมดนะครับก็จะหวยก็จะไปออกแบ็คขวา เซนเตอร์แบ็กและตรงกลางซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่เหมือนกันนะครับลุ้นเอานะผมคิดว่า3ตำแหน่งเนี้ยน่าจะเรียกว่าอะไรหลุดโผนะครับซึ่งหลังจากการฝึกซ้อมวันนี้แล้วทีมงานของมาโน่เขาก็จะมีการพิจารณากันแล้วก็วันพรุ่งนี้ประชุมผู้จัดการทีมก็จะได้รู้กันว่า3คนสุดท้ายที่จะหลุดเป็นใครก็รอลุ้นในวันพรุ่งนี้ครับเดี๋ยวได้รู้กันว่า23คนที่จะเผด็จศึกกับจีนในวันที่16พฤศจิกายนโฉมหน้าค่าตาเป็นอย่างไรบ้างรอพรุ่งนี้แล้วมาคุยกันอีกทีครับ